สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Isuzu Dmax ปี 2020 คันนี้ มาติดเป็นตัวของแร็คหลังคาตรงรุ่นนะครับของ carryboy เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ที่เรียกว่าตรงรุ่นก็คือขาจับของเขานะครับ เป็นของตรงรุ่นเลย ออกแบบมาเพื่อติดกับ Dmax 2020 เลยนะครับ เวลาเราติดออกมาแล้วจะอยู่ในลักษณะนี้เข้ารูปเลยนะครับแร็คขนาด 1.2 เมตร คูณ 1 เมตรนั่นเอง มีสัญลักษณ์คำว่า carryboy อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปีนให้ดูนะครับ เนี่ยค่อนข้างสวยลงตัวนะครับสำหรับใครที่ต้องการไป outing หรือไปเที่ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ มีความคงทนแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ข้างหน้าครับ ข้างหน้านะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถติดพวก light bar หรือแม้กระทั่งไฟเส้นนะครับ ที่จะช่วยทำให้เราเข้าป่าได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากบรรทุกของแล้วเรายังติดอุปกรณ์เสริมได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ติดได้ทั้งหมดเลย แบบนี้ เนี่ยครับ ดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับ จะประมาณนี้ เข้ารูปสุดๆไปเลยครับ ถ้าเราเบื่อนะครับ เราก็เอากุญแจมาถอดตรงนี้เอานะครับ เพื่อทำให้ เข้าออกได้ง่ายนะครับ แบบนี้เป็นต้น มองตรงๆ ขึ้นบน นะครับ ข้างนี้บ้างครับ งานติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055-711701 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ